ตอนนี้ได้ ให้นักเรียน ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าจะต้อง กวาดอีกรอบหนึ่ง ได้หญ้าออกไปแล้วได้เอาหญ้าออกไปแล้วตอนนี้กำลังจะ เป็นคลิป หลังทำนะเป็นคลิปหลังทำ ตอนนี้ก็เหลืออยู่2คน เป็นผู้เคลียร์งานคือนักมวย กับศักดา ศักดากับวรพาสเนาะวรพาสเป็นนักมวยที่ชนะมา ชก10 ครั้งชนะ7 ครั้งอ่ะไม่ใช่ธรรมดา <laughs> นักมวยของเราเนาะ ได้ฝึกทุกอย่าง จนได้มีหน้ามีตามีชื่อเสียงเนาะได้สร้าง เขาเรียกว่า ออกกำลังกาย ให้ นักมวยนี่แหละเป็นผู้นำในการออกกำลังกายตอนเช้าโรงเรียนหอพักชายเนาะ ตอนนี้เป็นคลิปหลังทำเป็นคลิปหลังทำนี้ จะมีรอยทำอยู่ก็คือมีรอยขยะอยู่บ้างแต่ที่แน่ๆก็คือ เอาคลิปหลังทำนี้ เป็นการแจ้งให้ หรือว่าทำให้สามารถรู้ได้ว่าตอนนี้หญ้าไม่มีแล้วหญ้ามีอยู่บ้างนิดหน่อยแต่พูดถึงว่าหญ้าเนี่ยมันเอาหญ้าออกจากการถอน เพราะว่านักเรียนก็รู้สึกว่า เขา เจ็บมือกันเป็นแถวเลยเพราะว่าใช้ระบบถอนเอาไม่เป็นไรเขาบอกว่าถ้าใช้จอบนี่ลำบาก ตอนนี้วางแผนให้วรพาสกับศักดาเนี่ย ทำกองไว้จะมีรถมารับ มีรถเข็นมารับเอาซึ่งจะมีอยู่ หนึ่งคนก็คือ ยงยุงเนี่ยยงยุงเขาทำตลอดและก็คนที่ทำตลอดก็มี ทั้ง4คนนะช่วยกันแต่บางคนก็ธรรมดาของเด็กเนาะบางทีเขาก็อาจจะไปทางไหนก็ไม่รู้ อาจจะเหลืออยู่คน2คนก็ธรรมดา ธรรมชาติหมดเพราะฉะนั้นนี่ เรียกว่าจิตวิทยาเด็กนี่มันต้องเยอะเลยอะนะการอยู่กับเด็กนักเรียนจะต้องมีจิตวิทยาหมดนะ จิตวิทยาการพัฒนาเด็กเนาะตอนนี้ศักดากับ วรพาสตอนนี้ก็กวาด เก็บกวาด ตอนที่นักเรียนถอนหญ้าเสร็จแล้วนะตอนนี้นักเรียนถอนหญ้าเสร็จแล้ว ถอนหญ้าก็ยังดีกว่าใช้จอบมั้ง ถ้าใช้จอบนี้อาจจะลำบากอีกโดนแต่ปูนซีเมนต์หมดเลย ยังโดนแต่ปูนซีเมนต์หมดตอนนี้คือจากนี้ไปเลยเนาะจากนี้ไปก็จะมี เขาเรียกว่าข้างของกำแพงนี้จะโดน นักเรียนถอนออกหมดแล้ว ถ้ามีเหลือบ้างก็มีอยู่มีเหลืออยู่ ธรรมดาอาจจะมีเหลืออยู่ ตอนนี้ก็ถือว่าหญ้าแถวบริเวณนี้ออกหมดแล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้วครั้งแรกก็ เยอะเลยนะก็เลยมาดูว่านักเรียนมีความรับผิดชอบดีนี่อันไหนถอนได้อันไหนถอนไม่ได้ อันนี้เขาจะกวาดกองกันก่อนเนาะ กวาดกองกันก่อนนี่คือเขาเรียกว่า สรุปหรือว่าเขาเรียกว่า คลิปหลังทำมันมีอยู่3คลิปด้วยกันคลิปก่อนทำคลิประหว่างทำคลิปหลังทำตอนนี้เป็นคลิปหลังทำ ซอยใต้ของโรงเรียนนี้มี ปูนซีเมนต์ชิดหมดเลย ชิดขนาดนี้ก็ยังมีหญ้าออกได้เนาะ ยังงงอยู่หญ้านี่ออกตรงไหนก็ได้หมดเลยเนาะ ออกบนหลังคาก็ได้ เนาะงงกันนะมันเกี่ยวกับฝนนะ ถ้ามีฝนก็ออกได้อยู่ เพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นวันที่นักเรียนหอพักทุกคนมีความสุขมาก ที่ได้มีโอกาสได้มาทำความดีถวายในหลวงเนาะ วันพ่อแห่งชาติวันที่5 ธันวามหาราช เพราะฉะนั้นจึง ความสุขหรือว่าผลบุญตรงนี้จะทำให้นักเรียน ประสบแต่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเนาะ คลิปนี้รู้สึกจะยาวกว่า คลิประหว่างทำนะ รู้สึกคลิปสรุปนี้รู้สึกว่าเหลืออยู่2 คน 3 คนกับ คนที่นักเรียนจะเป็นยงยุงหรือว่าจะเป็น ใครยงยุงหรือว่าเป็น ปัทวีเนาะไม่รู้นะ ลองดูก่อนว่ามาถึงไหนแล้วตอนนี้ก็กวาดรอ จากหญ้าแต่ก่อนหญ้าเต็มไปหมดแหละตอนนี้เด็กมันเก่งเนาะเด็กเก่งมากเลยอ่ะ เด็กเก่งมากเลยครูบอกว่าให้ถอนหญ้าให้หมด เด็กก็ถอน นี่เขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็กนี่แหละสุดยอดและเป็นนัก เรียนหอพักเนาะฝึกปฏิบัติตัวเองทุกอย่างเลย อันนี้ก็ประทับใจเนาะครูประทับใจนักเรียนทุกคนเลย ที่ไม่เอาเปรียบเพื่อนด้วยแล้วก็มี ทำงานด้วยใจเนาะ ทำงานด้วยใจก็คือเอาใจเข้าไปทำงาน เป็นอย่างนี้แหละหน้าฝนหน้าฝนนี่ออกดีออกดีหญ้าออกดีมากเลยตอนนี้เราก็กวาดได้ขนาดนี้เพราะว่า แต่ เพราะ ดูคลิปก่อนทำจะเห็นหญ้าออกมาเต็มไปหมดเลย จะมีคลิปอาจจะมีหญ้าออกริมกำแพงเต็มไปหมดเลย เพราะว่ามันหน้าฝนเนาะหน้าฝนคราวที่แล้วนี่รู้สึกว่ามันออกได้ออกดีเลย ตอนนี้ก็คลิปหลังทำนี่ก็คงจะได้เจอรถเข็นแล้วเขาจะเอามารับมาเอาของ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมีความสุขในการพาก คลิปเนาะพากคลิป ที่นักเรียนได้ทำไปแล้วถ้าเกิดเอาเสียงในฟิล์มมาใส่นี่ก็คงจะลำบากหน่อย เพราะว่าเสียงเล่นเสียงหัวกันเนาะ ตอนนี้มาแล้วรถเข็นมาแล้วรถเข็นมาแล้วมีใครบ้างที่เหลืออยู่ มีใครบ้างอ๋อมียงยุงมียงยุง ใครอีกนะยงยุงกับใครนะ ยงยุงกับใคร ยงยุงกับปัทวี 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 ตอนนี้ก็นักยงยุงก็ อ๋อครูให้ไปเอา ผ้าเอาอุปกรณ์ในการ ทำที่รถเนาะทำที่รถทำที่ใส่รถใส่ขยะเพราะว่าขยะมันมีขยะเล็กขยะน้อยเนาะมันก็ต้อง ทำอะเนาะแต่ทีนี้ทำเอามาไม่ถูกตอนนี้ก็เอามาใหม่เนาะ เอามาใหม่ก็คงจะเป็นกระดาษเป็นลังแน่นอนแหละทำได้สวยมากเลยอะ ยงยุงจริงด้วย นักเรียนนี่ว่องไวจริงขนาดครูบอกว่า อย่าขึ้นกำแพงเนอะมันจะอันตรายเนี่ยเขาก็ขึ้นเนาะ นั่นแหละครูถึงไม่เอาเสียงในฟิล์มมาใส่เสียงในฟิล์มเนาะ ไม่เอาเสียงในฟิล์ม มาทำ YouTube เอาเสียงภาคคลิปดีกว่า นักเรียนเขาคล่องแคล่วว่องไวเนาะเด็กนักเรียนเรานี่เป็นเด็กบนดอยเนาะเขาเก่งในการขึ้นต้นไม้การ อะไรต่ออะไรเนี่ยก็ถือว่าเขาทำในหน้าที่นะเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรในการขึ้นกำแพงเล่นอะไรไม่มี ทีนี้เขาก็ขึ้นไปเอาลังกระดาษถ้าเขาอ้อมทางโน้นอีกก็คิดว่าคงไกล ตอนนี้ก็แผนกรถเข็นก็มาแล้วนะแผนกรถเข็นตอนนี้ก็เข็นมา แผนกรถเข็นก็เขาก็กำลัง รอกระดาษ ตอนนี้เขากำลังรอกระดาษรอลังอยู่ รอกระดาษรอลังอยู่ตอนนี้ก็ให้ทางวรพาสกับ ศักดาเนี่ยกวาดกองไว้เดี๋ยวรถจะมาเอาเนี่ยตอนนี้มาแล้ว ลองดูเนอะ ลองดูเขาจะได้อะไรมา ถ้าเขาได้กระดาษมาก็ลงตัวพอดีเลยเพราะว่าใส่ขยะเนี่ย มันต้องอาศัย อาศัยไม่ให้มันรั่วไหลคืน ถ้าเรา ที่ใส่รถมันรั่ว มันก็จะทำให้เปื้อนอีกเหมือนเดิม จะทำให้เละเทอะเละเทอะ เละเทอะเหมือนเดิม เละเทะหรือเลอะเทะ เละเทะ มันจะทำให้กระดาษทำให้เละเทะเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ ยงยุงก็กำลังเอารถมาแล้ว จะมาเอารถมา ใส่ เอารถมาใส่อะไรนะ เอารถมาใส่ ใบไม้ มาใส่ต้นไม้ใบหญ้าเนาะ ใส่จนเสร็จนะตอนนี้ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆเนาะเรียกว่าเคลียร์ตั้งแต่ ถนนฝั่งโน้นจนถึงถนนฝั่งนี้เนี่ย วรพาสกับศักดาเนาะ รู้สึกว่า เขามีความตั้งใจมีสมาธิดีมากในการทำงาน เห็นไหมเขาต่อยมวยชนะถึง7รอบ7ครั้งนี่ก็ไม่ใช่อะไรเพราะเกิดจากสมาธิ ถ้าต่อยคนไม่ถูก ก็แสดงว่าไม่มีสมาธิถ้าต่อยคนถูกก็แสดงว่ามีสมาธิมีเทคนิคในการต่อย เขาเรียกว่านักมวย อย่างศักดานี่ก็เป็นลูกมือเขาได้เป็นลูกมือของนักมวยได้นี่อนาคตไกลเนาะนักมวยนี่อาจจะเป็นแชมป์โลกในอนาคตก็ได้ <laughs> มวยไทยเนาะ ถ้ามวยสากลนี่แชมป์ได้แต่ตอนนี้เป็นมวยไทยอยู่ อันนี้ก็คือความพยายามเนาะความพยายามของวรพาส ซึ่งปีนี้ก็จะได้จบม.3 แล้ว จะได้จบม.3 แล้วก็จะได้ ไป เรียนต่อ ที่วก.หรือว่าที่โรงเรียนมัธยมม.ปลายลองดูก่อนเนาะ ว่าเขาจะไปเรียนต่อที่ไหน แต่ที่แน่ๆตอนนี้เขาก็ฝึกซ้อม มวยอยู่เรื่อยอยู่ตลอดเพราะว่าเพื่อ ว่าใจรักการเป็นนักมวยก็ต้องมีใจรักด้วยเนาะ เมื่อก่อนนี้ ครูต่อยต้นกล้วยเนาะ <laughs> ครูต่อยต้นกล้วยทำคลิป สนุกดีเหมือนกันแหละ ต่อยต้นกล้วยต้นกล้วยยอมเลยยอมหักเลย <laughs> ตอนนี้มาแล้วตอนนี้มาแล้ว รถเข็น ได้มาครบหรือยังมีอะไรบ้าง สองคนนี้มีใครบ้างนะ มีใครบ้างมียงยุงยงยุงกับใครอีก ยงยุงมีทั้งหมด4คนนะ1 2เสื้อดำกับเสื้อแดงไปแล้ว เสื้อดำกับเสื้อแดงไปไหนไม่รู้นะแต่ทีนี้เหลืออยู่2คน นี่ไม่ใช่ธรรมดาเนอะปัทวีเนี่ย ปัทวีกับยงยุงน่ะ ช่วยกันเคลียร์ ช่วยกันเคลียร์เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า เคลียร์หลังจาก ทำงานไปแล้วเขาเรียกว่าเคลียร์ เคลียร์ก็คือเคลียร์เก็บกวาดเก็บกวาดเพื่อไม่ให้มัน ติดค้างเยอะเนี่ยตอนนี้คนที่เหลือที่เคลียร์อยู่ ตอนนี้แต่ที่แน่ๆก็คือ 4คนนี้2คนนี้เขาเอา เอาอะไรนะ สองคนนี้เขาเอาอะไรนะเอาไม้เอากระดาษมาตั้งที่รถแล้ว เขาก็ไปธุระต่ออะไรก็แล้วแต่เขาเนาะตอนนี้เหลืออยู่3คนนะตอนนี้มีเหลืออยู่3คนแต่ที่รถนี่อาจจะเหลืออยู่1คนนะแต่ตรงที่เคลียร์ตรงนี้มีเหลืออยู่2คนคือวรพาสนอกนั้นครูเป็นคนปล่อยให้ไปแล้วนะครูปล่อยทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย ปล่อยไปแล้วบอกว่าได้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เหลือแต่ ผู้ที่เขาเคลียร์งานคือกวาดเนาะตอนนี้ไม่รู้เขาเข็นมาเรื่อยรถอยู่ทางโน้นเขากำลังเข็นมา เนาะ ตอนนี้ กองเป็นกองเลย เดี๋ยวเขาเข็นมาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าเขาใส่ยังไง ใส่กระดาษยังไงเขาคงอยู่ในคลิปนี้แหละเนาะ หรือว่า หรืออาจจะเป็นคนละคลิปก็หรือเปล่าไม่รู้เห็นยงยุงทำคนเดียวอะ ตอนที่เก็บพวกนี้นะ สงสัยยงยุงทำคนเดียวหรือเปล่าลองดูถ้าคลิปนี้มียงยุงด้วยก็ถือว่า คลิปต่อไปนี้จะตัดต่อคลิปมาใส่ต่อคลิปได้หรือเปล่าวิธีการ จะเอาคลิปนี้ มาใส่และเอาคลิปของยงยุงที่ทำคนเดียวมาต่อได้ไหมเนี่ย กำลังวางแผนอยู่ ถ้าต่อไม่ได้ก็ต้องต่างคนต่าง เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าคลิปหลังทำนี่มีอยู่2คลิป คลิปหลังทำมี2คลิป คลิประหว่างทำมีอยู่2คลิป ทีนี้คลิปยงยุงเนี่ย อ๋อคลิปยงยุงนี้จะเป็นคลิปอีกโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเครื่องนั้นไม่รู้ว่าจะมี YouTube หรือเปล่าจะมีวันนั้นไปล้างเครื่องมา เข้าคืนไม่ได้เลยเครื่องที่2อ่ะ ไปล้างเครื่องมา ล้างเครื่องยังไม่ได้เลยเอาเครื่องมาคืนไม่ได้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ก็คือ Google ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะได้แต่เฉพาะ YouTube อย่างเดียวอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาคลิปจากโน้นมาได้หรือเปล่าคลิปเคลียร์คลิปหลังทำอ่ะของยงยุงอ่ะตอนนี้เป็นคลิป หลังทำของพี่ๆเขา คือ ของวรพาสนี้โอบอ้อมอารีดีมากเลยอ่ะ คือเป็นผู้ใหญ่แล้วตอนนี้วรพาสเป็นผู้ใหญ่แล้วช่วยเหลืองานโรงเรียนสุดยอดเลยนะ คือทุกคนนั่นแหละไม่ได้ชมคนเดียวเนาะ ก็คือมีคนเด่นอยู่เนาะก็คือนักมวยอย่างที่เขาต่อยมวยเขาก็เขาเก่งของเขาเนาะ อันนี้ก็วรพาสนี่ก็เป็นที่พึ่งได้ในการ คือเป็นผู้ใหญ่เนาะเป็นผู้ใหญ่ละ อายุ17แล้วมั้ง นี่แหละวรพาสเขาทำงานเต็มที่เลยตอนนี้ก็กองไว้ให้สำหรับรถ รถยังไม่มาเลยรถไปทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย แต่มีคลิปที่ทำสองคนก็คือคลิปเคลียร์ใส่รถ คลิปที่เคลียร์ใส่รถนี่ได้ ทำสองคนกับ ยงยุงแล้วไอ้ตอนนี้แต่ตอนนี้ก็คือ สงสัยเป็นคลิป อีกคลิปหนึ่งแน่นอนอ่ะคลิปหลังทำต้องมีสองคลิปแน่นอนอ่ะไอ้นั้นเป็นคลิปของ นำมาแล้วไม่ใช่ คลิปหลังทำนี่จะมีอยู่สองคลิปเนาะคลิปที่มีวรพาสกับคลิปที่มีศักดา ส่วนคลิปหลังทำอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปที่มียงยุงกับครูเนาะ ก็มีหลังทำมีอยู่สองคลิปด้วยกันไม่เป็นไร เขาเรียกว่า ได้โลกโซเชียลได้เห็นความดีของนักเรียนแล้วก็จะปลื้มใจว่านี่เป็นวันพ่อนักเรียนก็ทำความดีกัน เต็มที่เลยนะสุดยอดเลย เมื่อก่อนคลิประหว่างทำตอนเมื่อตอนที่บันทึกเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ย พอดียังไม่ได้กินข้าวก็เลยรู้สึก เสียงอ่อยๆหน่อย พอดีกินทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยมีแรงหน่อยมีแรง พูดคลิปหน่อยเนาะคราวแล้ว ตอนพักเที่ยงมั้งยังไม่ได้ทานข้าวเนาะก็เลยมัวแต่ทำคลิปอยู่ตอนนี้ก็เป็นอันว่าสองคนคือ วรพาสกับศักดาเรียบร้อยแล้วยังเหลือแต่เป็นหน้าที่ของยงยุง จะเก็บ เป็นหน้าที่ของยงยุงจะเก็บ เศษ ใบไม้นะเศษใบไม้ เพื่อที่จะได้ เป็นการเก็บหลังทำ เป็นการเก็บหลังทำแล้วก็จะมีออกมาเลยก็คือตอนนี้จะมาหรือยังรู้แต่ตอนนี้ก็ จะลองดูว่าตั้งแต่ต้นมานี้เป็นยังไงบ้างนี่ตั้งแต่ต้นมาเนี่ยจะจับตั้งแต่ต้นมาเลยว่า สะอาดไปประมาณ 80% 90% เนาะยังเหลืออีก 10% ก็คงจะกวาดทีหลัง สงสัยคลิปนี้ นี่จะได้เจอยงยุงหรือเปล่า สงสัยมาแล้วมั่งรถ กำลังมองหารถอยู่ตอนนี้ คือตอนนี้ก็สะอาดแล้วก็ถือว่าเป็นวันพ่อนะวันพ่อนี้ ได้พากันทำความสะอาดทำความดีถวายในหลวงอย่างนี้ก็ถือว่าสุดยอดของนักเรียนหอพักเราแล้ว ตอนนี้มาแล้ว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 เหลือกี่คน <laughs> ไม่เป็นไรเนาะนักเรียนทำแต่เช้าแล้ว ตอนนี้คือเหลืออยู่หนึ่งคน คือใคร เหลืออยู่หนึ่งคนก็คือยงยุงนี่เขาใส่มาเต็มเลยตอนนี้ใส่ ถังมาเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวไปดูข้างหน้าตอนนี้เห็นไหมก็ใส่สุดยอดเลยยงยุงนี่นะ ยงยุงไม่ใช่ธรรมดานะ <laughs> คือเขาทำงานดีน่ะคือเวลาไม่ว่าแต่งานอะไรเขาเรียนหนังสือดีดี คือเขามีความรับผิดชอบตัวเขาทุกอย่างอ่ะ เมื่อกี้เขาใส่ขยะมาเต็มเกือบเต็มรถแล้วนะเนี่ยตอนนี้ก็กวาดเรียบร้อยแล้วก็ตามหลังมาเช็คตามหลังมาเนาะ ตอนนี้ยงยุงก็ ทำ อันนี้คือคลิปหลังทำเนาะเป็นคลิปหลังทำ อาจจะไม่แน่อาจจะเหลือคลิปเดียวก็ได้เพราะว่าถ้าเหลือถ้าสองคลิปนี้อาจจะมีอยู่ สั้น คลิปของยงยุงจะมีต่อเพราะว่า โทรศัพท์หมดแบตหมดพอดีน่ะโทรศัพท์เครื่องนี้แบตหมดพอดีก็เลยเอาอีกโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาทำต่อ แต่ถ้ายังไงก็ เหลืออยู่ พอทราบว่าตอนนี้ต่อจากวรภาสและต่อจากศักดาก็คือยงยุงคนเดียวตอนนี้ยงยุงเขาทำคนเดียว ก็จะไม่ว่ากันนะสำหรับนักเรียนที่ สี่คนอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าได้โอกาสได้เวลาที่เขาจะได้พักผ่อนก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ยงยุงนี้ไม่ได้บังคับอะไรเลยนะเขามีจิตอาสาเลยนะ เขามีจิตอาสา เขาก็ทำสุดยอดเลยนะและตอนนี้ก็ครูก็จะบอกวิธีการ เอาขยะ เข้าไปตรงนี้ทำยังไง คือต้องมีการเอากระดาษขวางอีกฝั่งหนึ่ง เอากระดาษขวางอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยถ้าเอากระดาษที่ขวางอีกฝั่งหนึ่งมาใส่ด้านนี้นะ มันก็ลงตัวพอดีเลยก็คือสามารถใส่ขยะเล็กๆได้อะไรได้ไม่หล่นไม่หาย เพราะฉะนั้นนี่ตอนนี้เป็นคลิปสรุปออกมาคือคลิปหลังทำ โดย วรภาสกับศักดาและ ก็ยงยุงนี้เขาทำคนเดียวเลยนะ ครูเห็นจากวรภาสแล้วก็มาเจอ ยงยุงทำคนเดียวเลยโอ้ยอดเลยเห็นไหมยงยุงอ่ะนี่เห็นไหมเขาสกัดแล้ว ทีนี้เขาก็ น่านได้แล้วทีนี้เขาก็สามารถเอาขยะลงได้สบายเลยอ่ะ อันนี้ก็คือเกิดจากจิตอาสาถวายในหลวง อันนี้ก็คือยงยุงนี้ทำงานถวายในหลวงเนาะ เต็มที่เลยสุดยอดเลยเนี่ยเห็นไหมเอาทั้งฝุ่นอะไรขึ้นมาหมดเลยอ่ะ <laughs> เอาทั้งฝุ่นทั้งอะไรขึ้นมาหมด อันนี้คือการเก็บกวาดตั้งแต่ ต้นจนถึงปลายตั้งแต่ต้นประตูจนตั้งแต่ต้นถนนจนถึงปลายถนนเนี่ย อันนี้คือยงยุง